อยากให้หัวหน้าหล่อหัวหน้าสวยอะค่ะ แล้วหัวหน้าต้องแก้มแดงๆหน่อยนะคะ ดูสิคะหัวหน้าใคร
เห็นไหม
ลูกน้องอยู่ข้างล่างช่วยได้นะคะเพื่อตู้เย็นเพื่อพัดลมนะคะหัวหน้าแก้มแดงๆนะคะ ว่าหัวหน้าท่านใดไม่อยากแก้มแดงไม่อยากได้พัดลมตู้เย็นก็ไม่ว่ากันนะคะ แก้มแดงๆปากแดงๆนะคะ ต้องแก้มแดงๆปากแดงๆแล้วสมุยนะคะเจ้าสมุยผู้ช่วยอยู่ไหนเนี่ยสมุยไม่เอาตู้เย็นใช่ไหมคะ แก้มแดงๆปากแดงๆนะคะ ลูกน้องช่วยกันนะคะอยากได้ตู้เย็นพัดลมต้องช่วยกันนะคะ โอ้ ชายงามสาวงามนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันเอาคืนของลูกน้องนะคะ ไม่ใช่เป็นการเอาคืนนะหัวหน้าอย่าเข้าใจผิดลูกน้องอยากให้หัวหน้าได้รางวัลนะคะ ดูเอาเองแล้วกันนะคะท่านใดหน้าเละคนนั้นลูกน้องเอาคืนเยอะนะ
ขออนุญาตนะอันนี้พิธีกรต้องกลับไปต้องพิจารณาตัวเองนะ
จำภาพนี้ของท่านไว้
สุดท้ายแล้วสงสารหัวหน้า
อยู่ที่ทำงานท่านนั่งหน้าบุ๊บ
เมื่อกี้ที่เจ้าเอาดอกกุหลาบมาให้เจ้าไม่ได้ให้ถือนะคะเจ้าให้ทัดหูค่ะ เจ้าให้เอาดอกกุหลาบทัดหูค่ะ อย่าลืมรูปที่เก็บภาพที่ไว้แล้วไปติดหน้าสำนักงานนะคะ โถ พิธีกรไม่อยากดูแล้ว
ศึกวันล้างแค้น
ศึกว่ารักแท้เหรอพี่โจ๊ก
ศึกวันล้างแค้น
ไม่ใช่ลูกน้องเขารักหัวหน้าไงคะอยากให้หัวหน้าหล่อหัวหน้าสวยนะคะ
ถ่ายรูปเยอะๆเลย
ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะที่เจ้าสาขาหัวหน้าใหม่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะปกติจะส่งลูกน้องขึ้นเข้าประกวดใช่ไหมคะวันนี้ รู้สึกลูกน้องถูกใจมากนะคะ อ้าว เอาโชว์ความหล่อความสวยถ่ายรูปกันก่อนนะ ถ่ายรูปกันก่อนนะ
อ่ะยังมีอีกเรื่องเดียว
หัวหน้าแอคท่าไปก่อนเลยค่ะแอคท่าให้ลูกน้องถ่ายรูปไปก่อนเลยนะคะ
พิธีกรชอบใจ
โอเคพี่จ๊อบ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วหัวหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาเสียง
โอ้โหยังค่ะนักร้อง
มันดูตัดสินกับอะไรอ่ะใครชนะ
ยังมีค่ะสุดท้ายค่ะพี่จ๊อบยังไม่จบค่ะ
เอาว่าใครทุเรศที่สุดที่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุเรศที่ไหนหล่อหล่อสวยสวยทั้งนั้น ไม่ หล่อหล่อสวยสวยทั้งนั้น
ศึกวันมาแข่ง
ไว้นั่งตัวเองแล้วกันนะคะ อ้าวพี่ธนิตพร้อมไหมคะ
โอเคตอนนี้เฮ้ย
อ้าวคราวนี้หัวหน้าท่านใดโชว์สเต็ปได้ถูกใจลูกน้องที่สุดเชิญเลยค่ะเริ่มกันนะคะตอนนี้เราหัวหน้ากันนะคะ
เอาด้านล่างเลยไหมด้านล่างเลยไหมท่านรองบนเต้นด้านล่างได้ดีคู่
ลูกน้องช่วยกันเต้นด้วยนะคะ
เชิญด้านล่าง เชิญด้านล่างเราจะเป็นวงใหญ่ๆต่อไปสามชาติตลอด
เดี๋ยวจะตัดสินให้เจ้าดูว่าสาขาไหนที่ ทั้งหัวหน้าและลูกน้องเต้นสนุกนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด้านล่างเลยไหม
โอเด้เพื่อนเอ๋ยเราได้เคยกันนั่งสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างมาแก้ ของกัน อยู่หน้า จะแก้ลงเด็ดเด็ดได้ปักผ่านเล่าเด็ดเด็ดอยู่บ้านยอแก้วอยู่ถ่วงนา เรียบตามแก้มหน้าแก้มน้องก็มีของกินเป็น มันเป็นโอมาจากต้นเขาในนามันเป็นโอมาจากต้นเขาในนา มา ซอยกัน มากินหอยปี มาก็ยังน้ำเป็นของแต้มอย่างนี้มันแซ่บอีหลีหอยที่แม่เรา เป็นลา เขา แก้วลำใส่แก้วดอกซอยสาวน้อยนั่งนำตั้งนาทีที่หอยแล้วจะย้อยมากิน เด่นมาเสิร์ฟที่มีหอยที่ มวนแท้นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากอ้อนแก้มเราเข้ากันตั้งแต่ตั้งมันหอยต่อยหอย ตั้งแต่ตั้งมันหอยต่อยหอย
ถ้าเต้นลูกน้องเต้นเยอะได้รางวัลมาก
สุราคนยินมาหน่อย
ถ้าจำนวนลูกน้อง
ทำลอยเขาก็ถอยเลิกลาเมื่อหน้ามีโอกาสดี
น้องเต้นเยอะได้รางวัลเยอะ
แก้วตาน้องดี
สเต็ปเลย
ลอย แก้วใส่แก้วลองซอยสาวน้อยนั่งนับนาทีที่หอยและใส่ย้อยมากินเด่นมาเสิร์ฟที่มีหอยที่ ฟังทำเนียงเสียงเพลงนา มวนแท้นาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากอ้อนแก้มเราเข้ากัน ตั้งแต่ตั้งมันลอยซอยหอย ตั้งแต่ ลอยซอยหอย
เอาต่อไม่เลิก เรื่องสุราคนนี้มาสักหน่อยเจ้ามันลอย
ลอยลอย เลิกลาเมื่อหน้ามีโอกาสนี้จะมา ลูกแก้วตาน้องดี หอย
เดี๋ยว ยังไม่พอ นานๆได้ล้างเค้กยังไม่พอ เห็นลูกน้องยังยืนเต็มเลย ลูกน้องยังสู้อยู่เอาทีนี้อีกหนึ่งเพลงจัดไปจัดเต็ม จัดเต็มอีกหนึ่งเพลง
พี่โชคเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้ลูกน้องทุกท่านในหน้าที่นี้บางท่านยังไม่รู้จักเจ้าสาขาหัวหน้าส่วนแยกแล้วก็หัวหน้าฝ่ายนะคะ อยากให้ท่านได้แนะนำตัวเองทุกท่านเลยนะคะ
ตัดสินไม่ถูก
ฟังน้ำเสียงดูนะคะเมื่อกี้เห็นลีลากันแล้วตอนนี้ฟังน้ำเสียงจากทุกท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญหัวหน้าวริศก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นเจ้าเวียงศาสตร์นะครับแล้วก็เจ้าใหญ่นะครับต้องพิจารณา ความดีความชั่วของพิธีกรสองคนนี้นะครับเพราะไม่เคยมีพิธีกรไหนที่ออกเจ้าขึ้นมาเป็นอย่างนี้ได้ มีความเก่งกาจสามารถมากครับ ครับก็คิดดีทำดีพูดดีนะครับ ปีใหม่นี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็ต้องมี social network นะครับผมวลิต คงละครเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาบ้านทางคุณครับ
ท่านเจ้าเขา
ครับ ผมเสกสรร
รอ
เจ้าสาขาบ้านนาสารนะครับใครไม่รู้จักบ้านนาสารบ้าง อดีตน่ากลัวไหม คอมมิวนิสต์ แต่นี้ไม่มีครับก็ ขอบคุณท่านเจ้าพนักงานจังหวัดที่ จัด งานจัดสรรให้ พวกเราได้มี ก็ เผื่อไว้อายุมากต้องเผื่อไว้ก่อน